ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 276 มังสินธูบอกลาง เห็นว่าใกล้กำหนดเดินทางแล้ว เจ้าหนุ่มก็ให้เกริ่นข่าวเอิกกระเริก ให้คนทั้งปวงรู้เนื้อความซึ่งจะไปเยี่ยมยะข่ายแทนองค์พระเจ้าจักรพรรดิ ครั้นอยู่มาเหลือเวลา3 เวลาจะถึงกำหนดเดินทางแล้ว ลุราตรีคืนนั้นใกล้ยามสามสงัด เจ้าหนุ่มก็ไปด้วยม้าตาม36ม้าตามตำแหน่ง ตรงมายังพระมุเตา ที่บรรจุอัฐิพระคุณเจ้ากุโสดอที่นั้นเจเลงกโบขุนวังเจ้าพิธี ก็เปิดห้องกุฏิอันบรรจุพระอัฐิรออยู่ แล้วเจเด็ดก็เข้าไปลาอยู่ลำพังที่นั้นกับเจเลงกโบ เจ้าศิษย์เอกกราบลงตรงโกศอันน้อยบรรจุพระอัฐิแล้วรำลึกแต่ในอกว่า ข้าพเจ้าคนซึ่งพระคุณเจ้าปั้นขึ้นแล้วจะไปทำการณกรุงยะข่าย การนี้ใหญ่และคับขันนัก เพราะครั้งก่อนๆรกฝ่าเข้าไปแต่สนามยุทธ ก็ได้อาศัยตำรับยุทธ และกลทวนซึ่งพระคุณเจ้าได้สั่งสอนไว้เป็นประมาณ แต่ครั้งนี้จะไปทำกลจลาจลในเมืองเขา ทั้งฝ่ายราชศัตรูเล่า ก็รู้แลลวงให้ข้าพเจ้าเข้าไปทำกลเพื่อจะซ้อนกล ตกว่าต่างฝ่ายก็รู้กลของกันอยู่แล้ว ติข้าพเจ้าเสียเปรียบแก่ยักษ์คาย ดุจโจรลงจับพญากุมภากลางวังวน แห่งพญากุมภาเจ้าวัง อันหนึ่งไปครั้งนี้ เพื่อซ่อนให้กรุงยะข่ายเห็นว่าข้าพเจ้าประมาท จึงมิได้พาทหารไปดุจญาตราทัพ ก็ไปด้วยหนุ่มฉกรรจ์ตองอู แลข้าพเจ้าฝึกขึ้นจากบริเวณลานกุโสดอ ฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เหมือนลูกหลานพระคุณเจ้าอยู่แล้ว จึงท่านมังสินธู สถิตเสถียรภูมิพิมานใดก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบกวนให้ละสุขณภูมิพิมานนั้น ขออัญเชิญให้คุ้มเกล้าข้าพเจ้าไปยังกรุงยะข่ายด้วย แต่รำพึงอธิษฐานฉะนั้น กราบลง3 ครั้งแล้ว ที่พระโกศทองอันน้อย ก็เกิดแสงเรืองขึ้นดั่งหิ่งห้อยรุมเป็นครู่ ปรากฏแก่ตาเจ้ามหาอุปราชและขุนวัง คนทั้งสองก็อิ่มใจว่าปะลางดี แต่ครั้นเดินออกจากช่องกุฏิ ลงบันไดพระมุเตาจะสู่เบื้องล่าง เจ้าเกลอใหญ่เห็นน้องตัว กระทำกิริยาสยิวกายแล้วทอดใจใหญ่ เกลอใหญ่ก็เย้าเอาว่า นี่เพิ่งท้ายเดือนสี่มิทันขึ้นเดือนห้ายังหน้าร้อนอยู่ แต่ยามสามกระนี้บุเรงนองท่านเคยอุ่นกับอกหญิงหรือ เพียงลมอ่อนหน้าร้อนยามดึกโชยมาต้องก็ยังสยิวกาย เจ้าหนุ่มก็คล้องเอาแขนเจ้าเกลอเข้ามาชิดกายแล้วว่า อันพระคุณเจ้ามังสินทูอย่าว่าแต่เวลาสิ้นแล้ว ยามชีวิตยังมีนั้นเล่า ข้าพเจ้าจักเข้าต่อมือด้วยผู้ใด ได้รำลึกถึงแล้ว ก็น้ำใจฉ่ำชื่น ดั่งได้น้ำทิพย์เข้ามาพรมตัว หรือวันเมื่อเจ้าพระคุณสิ้น แล้วเป็นเมื่อครั้งเราจะยกไปหงสาวดี หนต้นข้าพเจ้าว้าเวอยู่ แต่ได้กราบกับโกศอัฐิพระคุณเจ้าแล้ว น้ำใจก็เป็นอันเหี้ยมฮึก ในอันจะยืนศึกเหลือกำลัง หากครั้งนี้เป็นไฉน จะเล็งกระโบท่านเอ่ยแต่ออกมาจากที่นมัสการพระอัฐิ ยังมิทันลงพ้นพระมุเตาที่นี้เสียอีก แทนจะรู้สึกเหมือนน้ำมนต์มาพรมเกล้าพรมใจตัวดังก่อน ข้าพเจ้ากลับเยียบเย็นหนาว จะว่าก็เสียยิ่งกว่า ความสังหรณ์ของเช้าเมื่อวันเราเสียตองวุ่นยีแก่ไขลู โลมาข้าพเจ้าทุกเส้นลุกสู้ จนต้องสยิวกาย ก็วิตก มิรู้ลางร้ายใดจะพ้องพานเรา เจ้าเกลอยินฉะนั้นก็กล่าวเพื่อให้ตัวนายผู้น้องคลายใจ และให้คลายวิตกในการศึกเบื้องหน้าทั้งปวง เจ้าหนุ่มก็ว่า ข้าพเจ้าหาวิตกประการใดไม่ จะทำการกลางเมืองยักษ์หายให้ปรากฏไว้เป็นแท้แต่ท่านคือคนข้าพเจ้านับถือสนิท ประกอบท่านสัพยอกข้าพเจ้า ดังจะเอางานแล้ว ยังห่วงกังวลถึงอิสตรีอยู่ จึงว่าให้รู้ถึงความเหน็บหนาวในจิตจนต้องสยิวกาย แล้วจะเด็ดคืนที่พำนักตนแล้ว ยามสามเพิ่งล่วงไปชั่วครู่ ท้องฟ้าก็ยังมืดจัดอยู่ก็เอนกายลงกับที่นิทรา แต่พอม้อยไปประมาณน้อยหนึ่ง ทั้งยังหลับหลับตื่นตื่นไม่ได้พลอยสนิท ก็เกิดนิมิตฝันขึ้นแก่ตัว ในฝันนั้นว่า พระคุณเจ้าขรัวกุโสดอมาเยือน ค่อยก้าวเดินเข้ามาสู่ตัว และตัวก็ก้มกราบลงกับบาทาแห่งเจ้าขรัว ฝ่ายเจ้าขรัวไม่ได้เอออวยประการใดด้วย เอานิ้วแตะขม่อมไว้ นิ่งบริกรรมครู่หนึ่งแล้วก็เป่าให้ตามลักษณะอันลงกระหม่อมในคราวสำคัญที่เคยมา แต่ครั้นเจ้าขรัวถอยออกไปห่าง ประหลาดแล้ว ในฝันนั่นสิเห็นถนัดชัดนักว่า พระคุณสะเทือนใจนัก ด้วยตัวอยู่มาแต่น้อย ไม่เคยเห็นยอดสงใจเพชรผู้นั้นหลั่งน้ำให้เลย แต่พอจะออกปากถามว่าเหตุใดพระคุณจึงให้ ก็พอดีตกใจตื่นใจสั่นระริกดั่งปลาต้องไม้ ทั้งเสโทก็ออกท่วมตัว ลุกขึ้นนั่งตริตรึกว่า ตัวกูจะวิบัติเสียคราวเหยียบยักษ์ข่ายนี้หรือ แต่มารื้อคิดอีกข้างหนึ่งเล่า พระคุณเจ้าผู้นี้เอง ก็ทำนายชะตาการภายในของตัวไว้ว่า จะจำเริญไปไกลนัก ประการหนึ่งในครั้งสำคัญสำคัญที่เสี่ยงสัตว์เอาด้วยบารมีตัว การก็ประจักษ์อยู่ว่าแม่นยำเหมือนพระมหาเถรทำนาย เจ้าหนุ่มนั่งครวญคิดก็หาเหตุผลอันใดไม่ปะ หงุดหงิดก็ผุดลุกขึ้นโดยฮึดน้ำใจ ยกมือชุมนุมกันขึ้นไหว้เอาเบื้องสูงแล้วกล่าวว่า เทพเจ้าประจำยามนี้จงเป็นพยาน ตัวเราจะเป็นฉันใดไม่คิด จะเข้ายะข่าย ทำการเอาชัยถวายมังตราเจ้านายให้จงได้ เจเด็จนั้นปริวิตกอยู่ ก็ประหลาดใจตัวเองว่า เราออกศึกไม่เคยหวั่นไหวมาก่อน ดูหรือแลมาครั้งนี้ให้วิตกกังวล รออยู่จนค่อยสายคะเนพระนมเท่าขึ้นมาจากที่ถวายบาท เจ้าหนุ่มจึงเข้ากราบลามารดา พระนมเท่าก็ว่า เป็นไรลูกมาแต่เช้าผิดเวลา เจเด็จก็แจ้งการซึ่งตัวจะไปเมืองยักษ์ข่าย แทนองค์พระเจ้าอยู่หัว จึงมาแต่เช้าเอาฤกษ์จะขอรับพรมารดา ว่าแล้วเจ้าหนุ่ม ก็คลานเข้ากราบซบลงกับตักนางเลาชี พระนมเท่าก็กอดเอาลูกตัวไว้แล้วว่า แม่ไม่มีพรอันใดจะให้แก่ลูกแม่แล้ว ด้วยความภักดีเอาราชการขององค์ตะเบงชเวตี้จักรพรรดินั้น แท้คือพรที่จักคุ้มเกล้าลูกแม่ให้รุ่งเรืองไป แต่การข้อนี้ ก็ใช่หน้าที่แม่จะสั่งสอนอื่นใดอีกแล้ว เพราะถึงแม้เมื่อน้อยลูกแม่ประพฤติมิชอบ มีเหตุที่ต้องบ่นว่าแต่ใหญ่กล้า เมื่อจะเด็ดได้รองบาทจันทราแล้ว แม่ก็ยินดี แต่เสียงชื่นชมว่าลูกแม่ประพฤติชอบด้วยเสวกามาตอันดี ทั้งนี้ก็เป็นพรของเทวดาเจ้าอยู่แล้ว เจ้าบุเรงนองอย่าเอาพรมารดาอันเป็นเสมอมนุษย์เลย เจ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้าจะขอซบเกล้ากับตักแม่ให้นานเป็นมงคลไว้ พระนมเท่า พิจารณาลูกตนมีกิริยาหม่นหมองถนัด กระทั่งผ้าเกล้าก็จะมุ่นเอาเองใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ทำ แม่เหล่าชีก็เรียกหวีสอยและเครื่องเกล้ามาแล้วแลว่า นอนอยู่ให้นานเถิด มารดาจะมุ่นเกล้า อันไม่ได้มุ่นให้มากว่า15 ปีแล้ว ทั้งนี้จะได้เป็นมงคลแก่เจ้าบุเรงนอง เหมือนได้พรมารดา จะเด็ดก็สมนัส